สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้นี่ เราก็มาแหย่ไข่มดแดงเนาะมดแดงเนาะ เอฟ ซี นี่คือตะกร้า ตะกร้าของผม ที่จะมาแหย่ไข่มดแดงเนาะ นี่ครับ เอฟ ซี ดูนะครับ เอฟ ซี ว่า จะได้หรือไม่ได้นะครับ ครับตรงนี้นะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เออขากล้องก็หาย นี่ครับ จะแย่ตรงนี้นะครับพี่ซี ไข่มดแดงเนาะ เราแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับ แย่ไข่มดแดงเนาะ ก็ ไม่ได้ครับ เอฟ ซี สองรัง เออมีแต่หนาม มีทั้งหนามมีทั้งมดกัดเนาะ สิ นะครับ ก็ ต้อง เคาะออกเนาะ แม่ออกนะครับสิ ครับ ต่อไปก็หาต่อ จะได้หรือไม่ได้นะครับสิ รอลุ้นกันนะ ไปละสองรัง ไม่ได้สักครับสิ เพราะว่ามันไม่ไข่เนาะ แถวนี้ ดูครับ ไม่เห็นมี เคาะออกครับไอ้สิ เอาแม่นออก โอ้ยโอ้ย ทำไมแม่มันเยอะอย่างนี้ครับไอ้สิ แปลกเนาะ รังตั้งใหญ่ ไม่ได้เลยครับไอ้สิ มดแดงก็ไม่ได้ ไม่รู้ไปไหนหมดอยู่ไหนหมดเนาะ มีทั้งหนามมีทั้ง มดเนาะ หนามก็ ทิ่มเท้า เคาะแม่ออกก่อนครับพี่ซี ต้องเคาะแบบนี้ มันไต่ขึ้นมา ไปดูทางโน้นด้านโน้นกันก่อนครับพี่ซี นี่ครับ ไม่มีนะครับ เอฟ ซี ก็ แหย่ไปเรื่อยๆเนาะ หาไปเรื่อยๆ ไม่เห็นกลับ ไปกลับไปตรงโน้น อืม อืม นี่ครับ ผลของการหาแหย่ ไข่มดแดงเนาะจะกัด นี่ครับ เคาะ เขย่าไม่ให้มัน ขึ้นมา กัดอีกแล้วครับ เอฟ ซี ปวดก็ปวดนะครับ เอฟ ซี มันกัด ไป เอาแม่ มันเด้งออกก่อนครับ เอฟ ซี เคาะก่อน นี่ครับ ก็เดินทางต่อไปหาต่อ แย่ไปได้สองลังนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ มันไม่ไข่เนาะ ก็ มาหาดู หาดูไปเรื่อยๆ เคาะออกนะครับ ก็ ไป ไม่รู้มันอยู่ ตรงไหนเนาะจำไม่ได้นะครับ เอฟ ซี มัวแต่ เดินเนาะ มดกัด ก็ไปหาดูตรงนี้ครับ เอฟ ซี โอ้โห สงสัยอยู่ต้นโน้น จะมีหรือไม่มีไข่ ก็รอลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า กัดเยอะแล้ว นี่ครับ มาถึง ต้นไม้ใหญ่ พอดูต้นนี้ก็ ไม่เห็น นี่ไงครับรังหนึ่ง จะถึงไม้จะถึงไม่ถึงครับดูสิ เอา รอดูแป๊บนึงนะครับ เอฟ ซี นี่ครับไข่มดแดงนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้โอ้ได้เยอะแล้วนี่ไง นี่ไงครับ เอฟ ซี อุ้ยอุ้ยคว่ำคว่ำคว่ำ นี่ครับ ตะกร้าผม ที่ใส่มดแดง แย่ไข่มดแดงนะครับ เอฟ ซี นี่ เอาเอา ระวังหมดแล้วเนาะคว่ำหมดแล้วเนาะ นี่ครับ โอ้ มดแดง แม่มันเยอะเนาะ เอาย้ายอย่างนี้ ย้ายก่อนนะครับ เอฟ ซี อุ้ย มันกัดนะครับ นี่ครับ มันกัดมันกัด แข้งกัดขา นะครับเต็มเลย อุ้ยอุ้ย ได้ โอ้ ได้เยอะแล้วครับ เอฟ ซี ยอมตรงไหนยอมมันกัดนี่ครับ เอฟ ซี ข้อออก แล้ว ก็ นี่ครับ มันกัด นี่ครับต้องข้อออกแบบนี้ เพื่อจะให้แม่มัน ออกเนาะ เราก็ พา เอฟ ซี มาดูด้านนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ ผมจะพาให้ดูไข่มัน นี่ครับ โอ้ย ได้ก้อยแล้วครับ เอฟ ซี แกง ต้มใส่ปลาเนาะ สุดยอดเลยครับ แม่ของมันเยอะจริงๆนะครับ นะครับต้องเคาะแบบนี้เนาะ ถ้าไม่เคาะ มันจะมากัดเราอยู่อย่างนี้แหละอยู่ในกระตะกร้า ผมเลยเคาะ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 อย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ